สองตัวหล่นชัด พ่อค้าดวงเฮง ถูกหวยสามตัวตรง ซื้อโลงศพแก้บนถวายวัด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ พ่อค้าขายลอตเตอรี่นะคะ ถูกหวยสามตัวตรงๆนะคะจำนวนเก้าใบนะคะ ขายลอตเตอรี่แล้วก็ถูกลอตเตอรี่เนี่ยนะคะเก้าใบเลยนะคะ เลยซื้อโลงศพถวายวัดนะคะ ก็ลุ้นเลขต่อเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศคนไปแก้บนที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ คนดวงเฮงรายนี้คือนายเปลว หลวงอุดมอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะ เป็นพ่อค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือขายลอตเตอรี่นะคะ เดินทางนำโลงศพจำนวนเก้าโลงนะคะ มาถวายวัดสว่างอารมณ์นะคะ เพราะว่าเป็นผู้โชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือถูกลอตเตอรี่นี่นะคะ เลขท้ายสามตัวจำนวนเก้าใบนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ หมายเลขลงท้ายด้วย เก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ รับเงินไป สามหมื่นหกพัน บาทเลยนะคะ ขายหวยแล้วรวยเองเลยนะคะ โดยนายเปลวนะคะบอกว่าที่มาของสลากที่ถูกรางวัลนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นพ่อค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งตั้งแผงอยู่ที่ด้านหน้าของศาลาท้าวมหาพรหมที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดสว่างอารมณ์นั่นเองนะคะ เขาขายหวยอยู่ในวัดสว่างอารมณ์นะคะ ก่อนหวยออกในงวดที่แล้วนะคะ ลอตเตอรี่ที่แผงของเขาขายอืดมากนะคะ ขายแทบไม่หมดเลยนะคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ทำให้ผู้คนที่เคยมาทำบุญเสี่ยงโชคนะคะ มาที่วัดสว่างอารมณ์เดินทางมาน้อยมากเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะคะ ไม่เหมือนกับหลายงวดที่ผ่านมานะคะ ทำให้เขาเหลือลอตเตอรี่อยู่มากนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านๆมาเขาจะเหลือแค่ประมาณ ห้าถึงสิบ ใบเท่านั้นนะคะ แล้วเขาก็จะเก็บไว้เองนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานะคะ เขาเหลือลอตเตอรี่ที่ขายไม่หมดเป็นร้อยใบเลยนะคะ เลยต้องไปยกมือกราบขอพรท้าวมหาพรหมนะคะ ที่ศาลาท้าวมหาพรหมนะคะ ซึ่งทุกงวดที่ผ่านมานะคะ เขาก็จะยกมือขอพรท่านนะคะ ก็ขอให้ขายดี แล้วก็ปรากฏว่าขายดีทุกงวดนะคะ ครั้งนี้เลยไปจุดธูปบอกกล่าวขอให้ขายดีๆ หากเหลือก็ขอให้ได้โชค และขณะที่เขาบอกกล่าวอยู่นั้นมีผู้ยากไร้มากราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะ และขอให้ช่วย เพราะไม่มีเงินซื้อโลงศพไปใส่ศพสามีที่เสียชีวิต หลวงพ่อแป๊ะเลยมอบโลงให้ฟรี พร้อมกับจัดงานศพให้ด้วยที่วัด ซึ่งเขากำลังบนบานศาลกล่าวกับท้าวมหาพรหมอยู่นั้นก็เลยบนไว้ว่าหากโชคดีถูกลอตเตอรี่ ก็ ที่ขายนะคะเขาบอกว่าถ้าเขาถูกลอตเตอรี่ ที่ขายแล้วเหลือหากถูกรางวัลจะซื้อโลงศพมาถวายที่วัด ตามใบที่ถูกรางวัล แล้วก็ปรากฏว่าผลสลากกินแบ่งออกมานะคะ เขาถูกเลขท้ายสามตัวจริงๆนะคะเก้าใบนะคะ ซึ่งในวันนั้นเขาบอกว่าวันหวยออกนะคะเขาเหลือลอตเตอรี่ แค่ยี่สิบใบนะคะวันนั้นขายลอตเตอรี่ดีมากเลยนะคะเขาบอกอย่างนั้นนะคะจากที่ตอนแรกเหลือเป็นร้อยวันนั้นเหลือแค่ ยี่สิบใบนะคะ เป็นหวยชุดที่ขายไม่หมดนะคะเขาก็เลยเก็บไว้นะคะพอมาตรวจรางวัลปรากฏว่า ถูกเลขท้ายสามตัวเก้าเจ็ดศูนย์ถึงเก้าใบนะคะเขาก็เลยหาซื้อโลงศพมาถวายที่วัดเก้าโลงนะคะเพื่อให้หลวงพ่อแป๊ะ เข้าโครงการแจกให้ผู้ที่เสียชีวิตยากไร้นะคะถือว่าเป็นการทำบุญยังมีเงิน เหลือไม่ขาดทุนอีกเขาบอกอย่างนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อเขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลเรียบร้อยด้วยการซื้อโลงศพถวายวัดสว่างอารมณ์แล้วนะคะ นายเปลวก็ขอโชคต่อเลยนะคะโดยการเขย่าเซียมซีหน้าองค์ท้าวมหาพรหม อีกครั้งนะคะเขย่าสามครั้งนะคะได้เลขหนึ่งแปด เลขสองเลขเจ็ดเลยค่ะ หนึ่งแปดเลขสองเลขเจ็ดนะคะเขาบอกว่า ขอท่านอีกหากถูกแล้วก็ได้โชคอีกจะนำน้ำดื่มแล้วก็ข้าวสารมาถวายวัดอีกครั้งนะคะ นี่ก็คือเรื่องของคนดวงเฮงนะคะ มาแก้บนนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะที่วัดสว่างอารมณ์นะคะมีของเด็ดของดีให้ท่านกราบไหว้ขอพรเยอะเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ